วันนี้นะคะหนูก็ได้มีโอกาสเจอพี่ปูนะคะ ครั้งแรกเลย ตั้งแต่มีเรื่องมาก็ด้วยความที่เรา อายุน้อยใช่ไหมคะ หนูก็ได้สะกิดพี่ปูแล้วก็กราบสวัสดี แต่ว่าพี่ปูก็ ไม่รับไหว้ไม่รับสวัสดี
เอาจริงเหรอ
แต่ว่าพี่โดนเขาด่า
อ้าว
เขาด่าพี่เลยนะมึงนั่นแหละนะ
อ้าว
มึงนั่นแหละนะ
อ้าว
พวกเราก็นั่งหงอยงอยเงาเงา อยู่ที่
หน้าศาลแขวงพระนครใต้นะคะพวกเราเป็นเจ้าหนี้ค่ะสารภาพเลยค่ะว่าพวกเราเป็นเจ้าหนี้
ศาล วันนี้นะคะหนูก็ได้มีโอกาสเจอพี่ปูนะคะ ครั้งแรกเลย ตั้งแต่มีเรื่องมาก็ด้วยความที่เรา อายุน้อยใช่ไหมคะ หนูก็ได้สะกิดพี่ปูแล้วก็กราบสวัสดี แต่ว่าพี่ปูก็ ไม่รับไหว้ไม่รับสวัสดี
เอาจริงเหรอ ไม่เหรอ
หนูก็คิดไม่เป็นไรหนูก็เข้าใจพี่แกแหละ แต่ว่าหนูก็สวัสดีอาจารย์ประมาณแล้วก็ ทนาย กิ่งใช่ไหม
อืม
แต่หนูก็สัมผัสได้ถึงรอยยิ้มที่ มิตรภาพใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ปูก็ไม่รับไหว้หนูก็เข้าใจได้ก็ไม่เป็นไรก็
อืม อืม
สู้ๆนะคะ พวกเราเนี่ยสู้ๆโอเค
อืม ใช่พวกเราสู้ๆ
สู้ต้องสู้นะคะ นั่นแหละ ทีมเจ้าหนี้สู้ตายค่ะ
สู้ตายค่ะสู้ตายค่ะ2 ล้านค่ะของลูกหมี2 ล้าน
หนูได้ยินพี่โดนด่า
อ้าว ด่าเรื่องใครด่า
หนูได้ยิน
พี่ด่าพี่ว่าลี่นะ
ไม่เขา
พี่อะว่าลี่ว่า
แต่หนู ใช่แต่ว่า
หน้าด้านเนอะเพราะว่าลี่อะ
แต่ ก็หนูอยากมา
เออ
หนูอยากมา
บอกพี่ไม่มาแล้วก็หน้าด้านเนอะ
แต่ว่าพี่โดนเขาด่า
อ้าวจริงเหรอไม่รู้พี่ก็ไม่ได้ยิน
เอาพี่ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
เขาด่าพี่เลยนะ
อ้าวจริงเหรอ
ที่พี่เล่นกับหนูอะแต่เขาด่าพี่
พี่เล่นกับลี่ว่าลี่หน้าด้านเนอะ
ใช่แต่เขาพูดว่ามึงนั่นแหละนะ
ทำไมเหรอ อ้าวจริงเหรอ
สงสัยพี่เขาเข้าใจผิด
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่รู้ จริงเหรอ
ใช่
พี่รู้พี่ก็มองหน้าลี่แล้วพี่บอกหน้าด้านเนอะ
พี่ได้ยินไหม ฮะ
อ๋อช่างเขาเถอะเขาเครียดมั้ง
พี่ทนายคนสวยพี่ได้ยินไหม
พี่กุ้ง
พี่กุ้ง
จ๋า
พี่ได้ ยินไหมที่พี่ลูกหมีเล่นกับหนูแล้วก็ พี่ลูกหมีโดนด่าได้ยินไหม
ได้ยินว่าเขาชักลิลลี่ไงแซวกันใช่ไหมล่ะ
เออเพราะว่า
แต่นี่โดนด่าเฉยเลย
ไม่ ลิลลี่อ่ะมันบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาคือชวนมาวันนี้ไงก็บอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวเช็คก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วพอหันมาเจอลี่หมีก็บอกว่าหน้าด้านเนาะ เหรอ
ก็ใช่ก็เล่นกันไง
ก็หนูอยากมา
ก็เล่นกันไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าพี่โดนด่านะ
อ๋อเหรอช่างเขา
รู้เป็นพยานได้
จริงเหรอ ตอนนี้ใครด่าอะไรก็ช่างขอเงิน2 ล้านคืนค่ะ
โอเคหนูก็อยากได้เงินคืนนะคะ670,000
อืม
บาทค่ะ
ค่ะพี่อ้อม1 ล้านค่ะ
คิดว่าเมื่อไหร่จะได้อ่ะ
ชาติหน้าค่ะ
หนูก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค สู้ๆ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ